เจ๊ไฝประกาศวางตะหลิวปิดตำนาน ไข่เจียวปู มิชลินสตาร์เล่าเองเหตุผลคืออะไร ถือเป็นข่าวเศร้าของวงการอาหาร หลังจากเจ๊ไฝเชฟมิชลินสตาร์ เจ้าของร้านสตรีทฟู้ดที่มีเมนูดังไข่เจียวปู ประกาศไม่ทำร้านต่อขอเกษียณวางตะหลิวปีหน้ายินดีแจกสูตรพร้อมสอน โดยเจ๊ไฝให้สัมภาษณ์กับคมชัดลึกออนไลน์ถึงสาเหตุที่ตัดสินใจวางมือ ยอมรับว่าลำบากมาก เพราะการเตรียมร้านและของที่ต้องใช้ต้องอาศัยความละเอียดตอนเจ็ดโมงเช้า ต้องลงมาเช็ควัตถุดิบที่ต้องใช้ในแต่ละวันหากของไม่ได้คุณภาพหรือไม่ถูกใจจะถูกส่งกลับทันที เจ๊ไฝกล่าวต่อว่า การค้าของประเทศนั้นเป็นไปได้ด้วยดีทำให้ผู้ประกอบการแย่งกันซื้อวัตถุดิบ ส่งผลให้ราคาของสูงขึ้น ซึ่งเป็นอุปสรรคของทางร้าน เพราะทางร้านที่รับวัตถุดิบมาเริ่มขึ้นราคา ซึ่งทำให้เริ่มเหนื่อยกับการเปิดร้านอาหาร เจ๊ไฝเผยว่าไม่ได้มีแผนที่จะให้ลูกสาวมาดูแลกิจการต่อแต่เจ๊ไฝยินดีที่จะแจกสูตรพร้อมสอนให้กับผู้ที่สนใจจะนำไปทาน ทั้งนี้สูตรการทำอาหารสำหรับร้านเจ๊ไฝเป็นร้านอาหารริมทาง ตั้งอยู่ริมถนนมหาชัยใกล้ทางแยกสำราญราษฎร์ ประตูผี แขวงสำราญราษฎร์เขตพระนครกรุงเทพมหานครเป็นที่รู้จักจากการเป็นร้านอาหารริมทางแห่งแรกของโลกที่ได้หนึ่ง ดาวจากมิชลินไกด์รวมทั้งเป็นร้านอาหารสืบทอดกิจการมาจากรุ่นพ่อมีอายุกว่า เจ็ดสิบ ปีเจ้าของร้านคนปัจจุบันคือ สุพิญญาจันสุตะหรือเปีย ส่วนลักษณะเด่นของร้านเจ๊ไฝนั้นมาจากการขายอาหารตามสั่ง โดยใช้เตาถ่านประกอบอาหารมีเมนูอาหารไฮไลท์คือ ไข่เจียวปูปูผัดผงกะหรี่และโจ๊กแห้ง มีกำหนดราคาตั้งแต่อาหารทั่วไป สองร้อย บาทถึงราคา สี่พัน บาท ส่วนสาเหตุที่มีราคาสูงนั้นเนื่องจากคัดสรรแต่วัตถุดิบชั้นดีนั่นเอง ที่มาข่าวสนุก ดอทคอม